สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดตของราคาคริปโตนะครับผม วันนี้วันที่สิบสามเดือนเก้าปีหกสี่นะครับผมก็ ราคาคริปโตวันนี้นะครับก็ราคาตอนหกโมงเช้านะครับตลาดพลิกเป็นบวกแล้วนะครับ ก็จะพาไปดูของ Dogecoin ด้วยนะครับ Dogecoin แล้วก็ Bitcoin นะครับแต่ตอนนี้จะพาไปดูของ Bitcoin ก่อนนะครับเพื่อนๆฟังคลิปให้จบนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผมกราฟต่างๆ และก็มุมมองของผมนะครับสำหรับคนไหนที่ติดตามใน TikTok ก็ฝากกดติดกดถูกใจไว้นะครับผมเผื่อว่าท่านจะได้ทราบเมื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ใน YouTube พิมพ์ก็ว่าโค้ชโชคสอนวิ่งหรือสอนเดินเร็วนะครับมันจะมีคลิปผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่อง ชื่อช่องเป็นช่องคริปโตนะครับผมแล้วก็ในเพจลงทุนเพื่อชีวิตนะครับผมคลิปอาจจะสั้นไปสำหรับใน TikTok นะครับให้เพื่อนๆไปติดตามช่องทางที่ผมว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับวันนี้ Dogecoin นะครับผมก็คุณอีลอน มัสก์ได้เคลื่อนไหวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปขออธิบายของกราฟ Bitcoin ก่อนนะครับเพื่อนๆกราฟ Bitcoin นะครับก็เราไปดูกันเลยนะครับผม ตอนเช้านะครับเมื่อตอนตีสามนะครับเริ่ม rebound ขึ้นไปนะครับผมแต่ โดนทุบนะครับผมบอร์ดผมนะครับก็ บวกขึ้นไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับบวกอยู่ประมาณเกือบ สองพัน มาสี่ครั้งนะครับผมแล้วก็ตอนเช้าสุด นะครับเช้าสุดเพื่อนๆคิดดูมันโหดร้ายไหมครับมันโหดร้ายมากสำหรับผมนะครับมันขึ้นลงแบบนี้ครับขึ้นลงนะครับขาดทุนขึ้นลงขาดทุน ขึ้นกลับมาอีกแล้วแต่ครั้งนี้เอาเถอะครับผมมั่นใจได้เลยนะครับผมว่ามันต้องไปกำไรกว่ามากกว่า สองพัน ดอลลาร์แน่นอนนะครับเพราะว่ากราฟมาแบบนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ขาดทุนเป็นสองร้อยดอลลาร์เลยนะครับเพื่อนๆนะครับปอดเกือบแตกนะครับตื่นมานะครับหรือหลับไปนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะผมยังไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าขึ้นไปสอง สองพัน ดอลลาร์มา สองสาม ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆขึ้นไปลงไปนะครับขาดทุนขึ้นไปขาดทุนนะครับแย่มากเลยนะครับผมก็โอเค สองพัน ดอลลาร์แล้วครับเรียบร้อยครับโอ้โหนะครับ สองพัน ดอลลาร์แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกราฟบิตคอยน์ก่อนนะครับก็พุ่งเลยนะครับมาดูของ time frame day time frame time frame week นะครับ time frame week time frame เดือนเนี่ยขึ้นระยะยาวแล้วนะครับ หนึ่งแสน ดอลลาร์ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ฟังนะครับก็ time frame week ลงมาจุดแนวรับโซนนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือแนวโซนแนวรับนะครับเพื่อนๆก็ rebound ขึ้นกลับนะครับตรงนี้นะครับ สี่ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง นะครับก็ rebound ขึ้นกลับไปแล้วนะครับหวังว่าแท่งเดือนกราฟเดือนตรงนี้กราฟ week ตรงนี้นะครับเลื้อยออกข้างเป็นลักษณะแบบนี้เลื้อยแบบนี้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น ขาขึ้นกลับไปแบบนี้ นะครับเพื่อนๆดูไว้นะครับดูไว้ฝึกดูกราฟไว้นะครับผมจะใช้เส้น stochastic นะครับ stochastic ก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดในตลาด forex หรือค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะครับ stochastic อ่าให้เพื่อนๆไปดูนะครับอ่าเราตั้งค่าเป็น stochastic นะครับไว้ถ้าเกิดเส้นตัดขึ้นนะครับเส้นตัดขึ้นเราจะซื้อถ้าเกิดเส้นตัดลงเราจะแทงลงนะครับพูดง่ายดีกว่าแทงได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับเป็นแบบนี้อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาต เป็นหน้าต่างนี้แล้วกันให้มันอยู่หน้าต่างเดียวกันนะครับ ข้อการใช้เครื่องมือนะครับเป็นสำคัญนะครับ แต่อย่างน้อยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันได้นะครับนะครับที่มันใช่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ใช่ว่าจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ เมื่อเวลาตลาดขาขึ้นหรือขาลงอย่างชัดเจน เส้นค่าเฉลี่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ใช้ได้เฉพาะ sideway นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูของ Time Frame Day นะครับนะครับโอ้โหโอเคครับ สองพัน สองพันสองร้อย ดอลลาร์ครับผมตามจุดสูงสุดใหม่แล้วนะครับที่ถือมานะครับผมตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับนี่คือกราฟของ ของ Day นะครับ Day Day หนึ่งนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับเกิด price action เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆดูแบบนี้นะครับ price action นะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับตามจุดสูงขึ้นนะครับจะดึงแบบนี้เพื่อนๆดูไว้นะครับอ่าดูแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็คาดการณ์ข้างหน้าไว้ในอดีตมาดูนะครับเกิดแนวนี้แท่งนี้อ่าวันนี้นะครับก็จะสามารถกลบขึ้นไปแดงได้นะครับเพราะว่าเจ้าเก็บของมาหลายวันแล้วนะครับนะเจ้าเก็บของนะครับเพราะว่าเส้น stochastic ตรงนี้มันตัดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเรียบร้อยต่อจากนี้ไปตั้งวัน ล้านเปอร์เซ็นต์ขึ้นต่อนะครับผมโอเคครับผม สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์แล้วครับ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับต่อไปก็จะเป็นลักษณะของ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ เรียบร้อยนะครับ ทุบผมปอดเกือบแตกนะครับนะครับตกใจหมดเลยนะครับตื่นมาแดงสองร้อยดอลลาร์นะครับผมเพราะปอดมีหกร้อยดอลลาร์ประมาณนั้นครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นไปนะครับแบบนี้เรียบร้อยนะครับตามที่ผมว่าคลิปก่อนเมื่อวานนะครับถ้าเกิดเส้นนี้ตัดมันจะดึงขึ้นอย่างแรงมากนะครับเพื่อนๆก็แนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ตามคลิปที่พูดไว้นะครับอยู่แนวนี้นะครับเพื่อนๆ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ด่านแรกจะเป็น สี่หมื่น ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า สี่หมื่น แนวต้านตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ ก็ดูด้วยกันนะครับผมหวังว่าราคาจะไปยืนที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ได้ในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับนะครับจากเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วผมคิดว่าน่าจะไปตอน สัปดาห์ที่แล้วคิดว่าน่าไป หกหมื่น ได้นะครับแต่เนื่องจากผิดพลาดเพราะว่ามันลงมาเป็น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ครับก็ตลาดมันเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆนะครับลองคูณสามสิบดูนะครับผม อ่าตามเฟรมของ เอส หนึ่ง นะครับก็ขึ้นไปนะครับไม่มีอะไรมากแล้วนะครับขึ้นไปนะครับผมก็แนวต้านนะครับขึ้นไปนะครับไม่มีอะไรแล้วครับผมยาวไปเลยครับยาวไปเลยครับแบบนี้ครับโอ้โหนะครับเรียบร้อยครับผมไปแล้วครับผม สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ช่วยเชียร์ผมนะครับว่าจะไป หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับก็จะพุ่งอย่างรุนแรงแน่นอนนะครับผมแต่ไม่ใจว่ากลางตอนเย็นจะทุบหรือเปล่าแต่ต่อจากนี้ไปจะขึ้นครับผม สี่พันหกร้อย ดอลลาร์แล้วครับ เรียบร้อยนะครับผม เอ็กซ์ อาร์ พี ก็จะขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็จะขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับก็ฟันตรงแล้วนะครับจากที่ทำคลิปมานะครับก็ต่อไปเลยนะครับแบบนี้นะครับตามจุดกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเส้นนี้ตัดนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นลักษณะกอขวดแบบนี้นะครับปากแคบนะครับทะลุขึ้นไปแบบนี้นะครับผมเรามาหาดูแน่ดีนะครับผมจะเป็นกอขวดแบบนี้นะครับ ยกขึ้นไปแบบนี้นะครับอ่าปากแคบยกขึ้นไปแบบนี้นะครับก็เหมือนกับปัจจุบันนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับยกขึ้นไปแบบนี้นะครับโอเคนะครับ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับยังไม่ได้ขายนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูของราคา Dogecoin กันดีกว่านะครับ Dogecoin นะครับไม่ได้ทำคลิปมาเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวของคุณอีลอน มัสก์นะครับได้ทวิตเตอร์นะครับผมวันนี้บวกอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งแต่ เมื่อกี้นะครับผม volume เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผมตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณสักแท่งแท่ง day นะครับแท่งแท่ง day ก็คือตั้งแต่แท่ง เอส สี่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับอ๋อโอเคตอนห้าโมงนะครับเพื่อนๆห้าโมงนะครับนี่คือแท่งห้าโมงนะครับผมทำจุดตรงนี้ครับแปดบาทแล้วก็กระชากขึ้นไปนะครับจุดสูงสุดตรงนี้นะครับไม่แน่ใจนะครับอาจจะขึ้นสิบบาทก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม มีทวิตเตอร์ของคุณอีลอน มัสก์นะครับเนี่ยได้โพสต์ได้โพสต์เป็นรูปนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อวันก่อนห้าวันโพสต์รูปนี้นะครับวันนี้โพสต์รูปนี้อย่างเดียวนะครับไม่รู้จะรูปอะไรนะครับผมรูปหมาสิครับ Dogecoin สี่สิบเจ็ด นาทีที่ที่แล้วนะครับก็ใครรีทวิตไปนะครับก็ไปติดตามคุณอีลอน มัสก์ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราติดตามคุณอีลอน มัสก์เนี่ย อ่าอย่างน้อยสักสามวิสี่วิถ้าเกิดราคามาแปดบาทเนี่ยมาก็จะเป็นแปดบาทสิบเนี่ยเราสามารถ ก็ออเดอร์ได้กว่าคนไทยจะรู้สึกตัวก็ประมาณแปดบาทห้าสิบหรือว่าเก้าบาทไปแล้วนะนี่คือหลักการนะครับถ้าคนไหนรู้สึกช้าก็จะติดดอยช้านะครับพุ่งไปแล้วก็ย้อนกลับก็ติดขาดทุนทันทีเลยนะครับผมนี่คือหลักคิดนะครับคุณอีลอน มัสก์นะครับผมสุดยอดมากครับ ยอดมากเลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ แปดบาทสี่ห้านะครับผมแปดบาทสี่ห้านะครับ แปดบาทสี่ห้านะครับอ่าคุณอีลอน มัสก์ ก็ได้โพสต์รูปหมานะครับทวิตรูปหมานะครับก็ได้เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะครับผมว่ามีการคอมเมนต์แบบไหนบ้างนะครับกับคุณอีลอน มัสก์นะครับในทวิตเตอร์นี้นะครับผมนี่คือช่องที่ผมติดตามอยู่นะครับภาษาอังกฤษนะครับผมติดตามเขาตั้งแต่ราคา Dogecoin สิบสองสตางค์เมื่อผมรู้จักนะครับผมก็ติดตามเขาเลยนะครับผมไม่รู้ภาษานะครับต้อง คอย copy นะครับผมไปวางใน Google แปลแต่ละคำนะครับว่าเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะครับผมนะครับผม อ่านี่คือนะครับแฟนคลับนะครับแฟนคลับนะครับที่เขาทำอะไรกันนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าคุณอีลอน มัสก์ อ่าพูดคุยกับใครบ้างนะครับเพื่อนๆลองไปติดตามดูต่อนะครับก็เดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะครับก็เอาเป็นว่าข่าวดีนะครับคุณอีลอน มัสก์ทวิตแล้วนะครับเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับขอย้ำนะครับเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับก็ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นวันใหม่นะครับหวังว่าราคาจะไปพุ่งสามสิบบาทได้เลยนะครับเพื่อนๆตอนที่เขาออกข่าวนะครับวันที่เก้านี้นะครับผมก็มีโอกาสมากนะครับเพื่อนๆก็ Dogecoin นะครับเคยทำไปทุกคลิปนะครับผมก็หวังว่าให้ขึ้นกลับไปแนวต้านที่สิบบาทนะครับสิบบาทนะครับถ้าเกิดขึ้นไปได้ก็ ต่อไปก็จะขึ้นยาวแล้วนะครับเพราะว่ามันผ่านสิ่งเลวร้ายไปแล้วนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือของ Dogecoin นะครับผมแนวรับก็แนวรับที่เหมือนกันก็ประมาณแปดบาทสิบนะครับแปดบาทสิบหรือที่ผ่านมาก็อยู่ประมาณสัก อ่าตรงนี้เลยนะครับเพื่อนแนวรับของ Dogecoin นะครับ เจ็ดบาทเก้านะครับเจ็ดบาทนะครับผมประมาณนี้นะครับเจ็ดบาทเก้าสามนะครับเจ็ดบาทสองสามนะครับอยู่โซนนี้เลยนะครับแล้วต่อไปแนวต้านอยู่โซนนี้เลยครับสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับที่เคยทำจุดสูงสุดไว้ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ แนวนี้นะครับสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับผม สิบเอ็ดบาทห้าสิบ อยู่โซนนี้เลยนะครับอยู่ประมาณโซนนี้ครับผมสิบเอ็ดบาทห้าสิบปลายไส้นะครับถ้ามีข่าวนะครับเขาอาจจะลากวันเดียวสองวันก็ถึงเลยนะครับสามสิบดอลหรือว่าวันเดียวก็ถึงนะครับเพราะว่ามันสู้แรงซื้อตั้งโลกไม่ได้นะครับแค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจิบๆมากนะครับผมนะครับคุณคิดดูกว่าหนึ่งสตางค์มาสองสตางค์เนี่ยมันลากยากมากนะครับแต่แต่ แต่ หลักสิบหลักสิบสตางค์ลากมา ยี่สิบสามบาทเนี่ยมัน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 ยากไหมครับแล้วทำไมแค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันเดียวถึงไม่ถึงทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับของ Dogecoin นะครับเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมก็อย่าท้อนะครับผมก็อย่าไปเสียใจนะครับอย่าไปเสียใจนะครับผมก็ต้องรอนะครับเมื่อในเมื่อเลือกแล้วที่จะลงทุนลักษณะแบบนี้นะครับกับเหรียญที่มันไม่ใช่นะครับตามที่ผมว่านะครับถ้าเกิดว่าเหรียญไหนที่เราไม่มั่นใจนะครับเพราะว่า Dogecoin เนี่ยทุกคนไม่มั่นใจแต่ทุกคนมีแต่เมื่อไหร่ที่พร้อมที่จะชัดเจนเขาก็จะ all in ตัวนั้นก็จะเททุกทุกตัวมาลงตัวนี้นะครับเขาชอบร้อยกราฟวิ่งนะครับผมชอบร้อยกราฟวิ่งแล้วเขามาใส่นั่นคือดอยนะครับผมแต่ตอนเงียบๆเขาไม่เข้าลงทุนเขาไม่ซื้อนะครับนี่คือหลักคิดนะครับผมก็กราฟนี้วันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็แค่มา ทำคลิปดีใจกับ Dogecoin กับทุกคนด้วยนะครับก็รีบอัพคลิปให้เพื่อนๆได้ดีใจนะครับว่าเช้านี้สดใสนะครับเพื่อนๆนะครับหวังว่าราคาจะดึงขึ้นไปได้ถ้าเกิด Bitcoin กลับไป ห้าหมื่น นะครับ Dogecoin ก็จะกลับกลับไปตรงนี้ได้นะครับในวันนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ Bitcoin ได้ขึ้นไปหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ Bitcoin ได้ขึ้นไปหรือเปล่านะครับผม Bitcoin ได้ขึ้นไปหรือเปล่านะครับก็โอเคครับ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ครับ สี่หมื่น สี่หมื่นหกพันสองร้อย นะครับผมขึ้นไปวันนี้ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับโอเคครับปอดบวก สองพันสองร้อย นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็นะครับก็ไปต่อได้นะครับไปต่อได้นะครับเดี๋ยวพี่ไทยจะซื้อต่อนะครับตลาดเอเชียตื่นขึ้นแล้วนะครับตอนเช้าตื่นขึ้นจะมาดูครับมันพุ่งก็จะซื้อต่อนะครับว่าซื้อด้วยงงๆเหตุผลใดนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนยุโรปนะครับเขาโพสต์คันนะครับเขาซื้อกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับผมคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข่าวของกราฟ อ่า iost นะครับ iost ก็ประมาณสองบาทสี่นะครับก็เห็นตามหน้าจอนี้นะครับส่วน xrp นะครับผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับเพื่อนๆแปลกๆนะครับผมได้เปิดออเดอร์ไปทั้งหมดด้วยนะครับผมตอนนี้ lot size ของ Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า หลอตนะครับผมทุกทุกๆการขยับ หนึ่งพัน หลอตต่อหนึ่ง btc ผมบวก หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆถ้าเกิด หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ก็บวก หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับถ้าเกิดมันขึ้นได้โหดนะครับ Bitcoin จะเปิดหลอตทั้งหมดอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย หลอตนะครับเพื่อนๆนะครับผมใช้อยู่บุ๊ก Exness นะครับไม่มีค่า swap นะครับถือข้ามคืนได้นะครับผมถือข้ามคืนได้จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับไม่มีค่า swap ค่าภาษีไม่มีครับไม่ว่าจะแทงขึ้นแทงลงถือได้หมดนะครับถ้าคิดว่า XRP ไปไกลหรือว่า Bitcoin ไปไกล Ethereum ไปไกลเราก็สามารถถือลงทุนได้นะครับผมใช้เงินน้อยแต่แทงได้เยอะนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดแทงได้ Bitkub หรือว่า Binance อาจจะแทงได้หนึ่งต่อหนึ่งถ้าเกิดไม่ใช่ Forex นะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin ราคาหนึ่งล้านห้าเราซื้อไปเงิน หนึ่งหมื่น บาท ถ้า Bitcoin ไปสามล้านเรากำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำไรเป็น สองหมื่น แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อด้วยเงิน ห้าพัน นะครับหรือด้วยเงิน หนึ่งหมื่น เช่นกันแต่ Bitcoin ไปไปไปสองล้านหรือว่าสามล้านเราจะได้กำไรเป็นแสนนะครับนี่คือเราสามารถเปิด margin ได้นะครับเพื่อนๆเราศึกษาเพิ่มเติมนะครับนี่คือกราฟของ XRP ด้วยเช่นกันแล้วก็เป็นกราฟของ Bitcoin หรือการลงทุนใน Bitcoin หรือ XRP หรือ Ethereum หรืออ่า Litecoin Bitcoin Cash นะครับก็จะมีด้วยนะครับเพื่อนๆในตลาด Forex มีคริปโตมีอะไรหลายอย่างนะครับเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูต่อนะครับมีน้ำมันมีหุ้นนอกนะครับถ้าเกิดอยากจะเทรดนะครับผมมีค่าเงินมีค่าเงินญี่ปุ่นนะครับมีต่างๆด้วยนะครับก็คลิปนี้อาจจะพูดหน่อยนะครับยังไม่ได้ไม่ค่อยได้นอนนะครับผมคืนนี้นะครับเพราะว่ามาเฝ้าอยู่นะครับผมก็กะว่าจะทำให้ดีที่สุดได้ทำได้นะครับออเดอร์ครั้งนี้นะครับผมก็ XRP นะครับถ้าเกิดว่าทะลุตรงนี้ได้นะครับก็จะไปต่อที่สองดอลลาร์นะครับผมแน่นอนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมที่สองดอลลาร์แน่นอนนะครับอ่าผมจะพาไปดูของ XRP นะครับผม time frame นี้นะครับ time frame นี้นะครับ XRP นะครับผมอยู่ที่เมื่อวานก่อนที่ Bitcoin ขึ้นไปห้า ห้าหมื่นสามพันดอลลาร์เขาจะอยู่ที่สี่สิบหกบาทนะครับเมื่อวานก็ทำจุดต่ำสุดมาที่ราคาตรงนี้นะครับเพื่อนๆที่สุดราคาเมื่อสองวันก่อนสามวันก่อนนะครับอยู่ตรงนี้ครับผมสามสิบสี่บาทเมื่อวานอยู่ที่สามสี่สี่แปดนะครับผมเท่ากันเลยนะครับผมของแท่งก่อนหน้านี้นะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนับจากขวาไปซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นแท่งห้าวันห้า day นะครับผมก็วันนี้หวังว่าราคาถ้าเกิดว่า Bitcoin rebound กลับทุกตัวก็จะวิ่งนะครับผมถ้าตัวไหนที่วิ่งแรงก็จะมีปัจจัยพื้นฐานเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นประกาศอัปเดตระบบถ้าเกิดหมาบอกว่าพร้อมแล้วนะออกประกาศข่าว เย็บเย็บข่าวสัก สองสาม วันเนี่ยราคาก็จะพุ่งแน่นอนนี่คือสำหรับหมานะครับแต่ตอนนี้คือ XRP ก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเราลงทุนในข่าวร้ายได้นะครับไม่ว่าจะมีข่าวข่าวสารคดีต่างๆนะครับถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยเราก็จะกำไรอย่างมหาศาลแต่คนไหนรอให้หมดคดีก่อนนะครับแล้วก็พร้อมเงินเยอะลงทุนอาจจะได้ก็ถูกต้องครับผมแน่นอนแต่เราใช้หลักการของลงทุนน้อยแต่ไปเสี่ยงกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ต้องคาดการณ์นี่คือข้อดีของคริปโตนะครับมันจะได้อย่างมหาศาลอย่างน้อยสิบเท่า หนึ่งพัน เท่าเนี่ยผมว่ามันไม่ยากนะเพื่อนๆทำได้นะครับผมทำได้มาแล้วก็เลยพูดได้นะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับผมวางเงิน หนึ่งหมื่น ให้เป็นสองล้านสามล้านสิบล้านทำได้นะครับผมมั่นใจนะครับต้องต้องวางลงดูนะครับต้องวางลงดูนะครับผมเงินซื้อหวย หนึ่งพัน บาทนะครับซื้อแล้วหมดเลยนะครับผมเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองตอนสี่โมงเย็นนะครับผมนะครับวันทุกๆวันที่สิบห้าวันที่หนึ่งนะครับเพื่อหมดแล้วก็สบายใจแต่ถ้าเกิดเงิน หนึ่งพัน บาทไปซื้อคริปโตนะครับผมลงเหลือแปดร้อยนะครับหายไปสองร้อยยังไม่ขายไม่ขาดทุนแต่จะรู้สึกเครียดทรมานจิตใจนะครับรู้สึกว่าตัวเองผิดหวังนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับผมนะครับคุณเปิดร้านกาแฟร้านใหญ่นะครับ สามแสน ห้าแสน หนึ่งล้านบาทคุณก็ต้องติดดอยวันแรกนะครับคุณก็ต้องซื้อข้าวของคุณต้องใช้จ่ายให้พนักงานคุณต้องซื้อหม้ออ่าหรือว่าซื้อ ซื้อหม้อหรือซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับซื้อน้ำยาล้างจานหรืออุปกรณ์เครื่องทำกาแฟคุณต้องลงทุนก่อนแล้วแล้วอีกกี่วันนะครับคุณจะขายได้กลับมาหนึ่งล้านบาทนะครับผมก็เช่นกันคุณก็ต้องทนนะครับผมต้องทนนะครับเพราะว่า ฤดูกาลนี้มันเป็นการฤดูกาลของการอดทนนะครับผมอยู่ที่ mindset มุมมองแรกถ้าเกิดว่าคุณกลับไปไม่กล้าซื้อเพิ่มแสดงว่าครั้งแรกคุณซื้อเพื่อเก็งกำไรหรือว่าหมดเงินนะครับไม่การไม่มีการจัดการ money management นะครับนี่คือหลักคิดของผมนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจกับทุกคน นะครับ XRP ไปต่อแน่นอนนะครับผมไปต่อแน่นอนครับเจอกันนะครับวันนี้อย่างน้อยนะครับสี่สิบบาทนะครับอย่างน้อยสี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างน้อยสี่สิบบาทนะครับ XRP นะครับผมถ้ากรณีที่ Bitcoin ขึ้นแรงนะครับทุกตัวก็วิ่งหมดแต่ถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นไม่แรงก็มีปัจจัยบางตัวที่ขึ้นได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับคลิปนี้อาจจะพูดถึงหลักการและก็แนวคิดของผมไปด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมส่วน เอ ด้า นะครับที่ก็ยักอยู่นะครับผมถ้าคุณไม่เข้าตอนที่มันสีเขียวจะไปเข้าตอนไหนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนคาดการณ์ไว้ว่าจะไปที่ราคาหนึ่งร้อยนะครับอาจจะมีการอัปโหลดอัปเกรดระบบอะไรนะครับถ้าเป็นผมนะครับตอนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเข้าแล้วนะครับผมนะครับเพราะว่าขึ้นพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับผมเข้าแนวต้านหนึ่งร้อยนะครับถ้าเกิดผ่านได้ก็จะไปไกลเลยนะครับเพื่อนๆก็ไร้แนวต้านนะครับตัวนี้ในเมื่อทุกคนรู้ว่าดีมันก็ดีนะครับเพื่อนๆแต่เราอย่าให้รอว่ารู้ทุกคนว่ารู้ว่าว่ามันดีนะครับเราต้องเข้าลงทุนก่อนในสินทรัพย์ที่เราคิดว่าอนาคตมันจะไปไกลนะครับเอด้าผมมองไปตัวหลักพันหลักหมื่นไปได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับก็คลิปนี้เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าการที่คุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มันจะทำให้ผมอยู่ต่อได้แล้วก็ทำให้ผมพูดได้ขึ้นครับผมเรียบร้อยครับ XRP ไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยครับโอเคนะครับ XRP ขึ้นแรงครับผมแต่ทำไมบิตคอยน์ไม่ไปครับ XRP นะครับโอเคนะครับตามจุดสูงสุดแล้วนะครับไปแล้วครับผมทะลุแล้วนะครับทะลุ ทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับไปแล้วนะครับ XRP ครับโอเคนะครับพอร์ต ห้าพันหกร้อย หลอดนะครับมันจะขึ้นไม่แรงนะครับผมก็เป็นธรรมดานะครับมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นบิตคอยน์หนึ่งหลอดไปกระจายแล้วครับเป็นแสนนะครับผมแต่โอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับผมบอกแล้วมันมีปัจจัยบางตัวนะครับเดี๋ยวบิตคอยน์ก็จะ rebound ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆสร้างฐานขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วออกมาแบบนี้ก็จะดึงขึ้นไปแบบนี้นะครับมาดูกันว่าจริงไหมนะครับเดี๋ยวจะวิ่งตามนะครับ วิ่งตามนะครับแต่ XRP ได้รับปัจจัยนะครับไปตามนะครับไปไหมครับนะครับไปแล้วเห็นไหมครับไปแล้วเห็นไหมเส้น stochastic ตัดขึ้นแล้วนะครับเส้น stochastic ตัดขึ้นนะครับผมก็เรียบร้อยครับสอง พันสองร้อยดอลลาร์นะครับเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมยังไงก็สู้ๆนะครับคลิปนี้ผมอาจจะพูดฟุกไปปุกไปวนมาหน่อยนะครับแต่ก็ตั้งใจนะครับตื่นมานะครับผมแล้วก็ มารีบตามให้เพื่อนๆให้ชื่นใจนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแนวคิดสำคัญมากครับผมที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายสิบล้านหนึ่งล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมสู้ๆครับผมขอตัวไปงีบงีบนอนหน่อยนะครับผมเพราะว่ายังไม่นอนดีนะผมหลับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ติดตามข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับผมแล้วก็เฝ้ากราฟดูกราฟไปด้วยก็พักผ่อนนะครับผมผมเองก็เทรดเทรด full time trader นะครับไม่ได้มีงานประจำทำนะครับผมก็ขอ early ขอลาออกแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมก็เทรดยังไงก็ให้มีความสุขนะครับผมก็สวัสดีครับ